ก็แถลงข่าวสักเคสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ท่านท่านรองในฐานะ นะครับ ก็นำเกริ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ให้เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงรายละเอียดขอเรียนเชิญท่านรองเมฆ
ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็มีคดีสำคัญที่อยากจะมาแถลงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนสักหนึ่งเคสที่เป็นคดีที่ทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยท่านพลตำรวจตรีธนิต ไทยวัชรามาศเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมในการทำคดีนี้นะครับ สำหรับคดีนี้ก็สืบเนื่องจาก เราเนี่ย มีการทำงานร่วมกันกับของไต้หวันนะครับก็วันนี้ก็จะมีคุณ เบกกี้แล้วก็คุณโคดี้นะครับที่มาร่วมแถลงกับเราด้วยในวันนี้นะครับเคสนี้ก็เป็นหนึ่งเคสที่ ได้รับความสนใจที่ไต้หวันตามภาพที่เป็นข่าวในไต้หวันนะครับเป็นข่าวอยู่หลายวันแล้วก็เป็นคดีที่ ที่ทางประเทศไต้หวันเองเนี่ยเขาให้ความสนใจเนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยมันมีการทำบริษัทขึ้นมาแล้วก็ มีการในช่วงที่เป็นโควิด สิบเก้า นะครับมีการทำบริษัทขึ้นมาแล้วก็มีการให้มีการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับพอเขาทำบริษัทขึ้นมาเกี่ยวกับการซื้อขายไอ้ ของใช้ ที่ต้องใช้ในช่วงโควิดอย่างเช่นถุงมือก็ดีหน้ากากอนามัยก็ดีหรือว่า วัคซีนก็ดีนะครับเป็นบริษัทจัดตั้งขึ้นมาโดย คนที่เราจับกุมได้ก็คือมิสเตอร์หวงนะครับมิสเตอร์หวงเนี่ยอายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นคนไต้หวันนะครับมิสเตอร์หวงเนี่ยเขาเป็นคน ก่อตั้งบริษัทแล้วก็ทำบริษัทนี้ขึ้นมา พอหลังจากที่มีการ ค้าขายกันนะครับมีการค้าขายกันจริงแล้วก็เอาบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ พอหลังจากนั้นไปเนี่ยก็ทำให้มูลค่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปสูงแล้วก็ลักษณะของการที่ ปั่นหุ้นด้วยทำให้สูงเกินจริงแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นในประเทศไต้หวันโดยตอนหลังเนี่ยก็บริษัทก็ปิดตัวไปนะครับแล้วก็ มีการหลบหนีตัวมิสเตอร์หวงเนี่ยหลบหนีมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเราจึงมีการ ให้กำลังของท่านผู้การธนิตเนี่ยโดยทีมงานของกองกำกับการสี่แล้วก็ปอพปราบปรามอาชญากรรมพิเศษร่วมกันในการสืบสวนจนกระทั่ง ได้ตัวผู้ต้องหานะครับพอหลังจากได้ตัวผู้ต้องหาก็มีการประสานงานไปกันกับทางไต้หวันเพื่อขยายผลสุดท้ายเนี่ยมันมีการจับกุมมีการออกหมายจับได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า หมายจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนแล้วก็ มีทรัพย์สินที่ ยึดได้เนี่ยอยู่ประมาณหกสิบล้านในเบื้องต้นนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็คงจะขออนุญาตให้ ทีมปฏิบัติเนี่ยนั่งไปยืนอธิบายที่หน้าชาร์ตและหลังจากนั้นไปก็คงขออนุญาตให้ทางไต้หวันเนี่ยได้พูดถึงการทำงานร่วมกันระหว่าง ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ระหว่าง ไต้หวันเองนะครับว่ามีการดำเนินการร่วมกันอย่างไรและในอนาคตเราจะดำเนินการในส่วนนี้ต่อไปอย่างไรครับก็ขออนุญาตให้กับสารวัตรอาร์ตบรรยายในส่วนของรายละเอียดทาง
การสืบสวนสอบสวนนะครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็ตามนโยบายของท่านผบตรและท่านรองผบตรนะครับที่ต้องการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเราทำการจับกุมนะครับบุคคลต่างชาติที่เข้ามาทำผิดในประเทศไทยหรือว่าใช้ประเทศไทยนะครับเป็นฐานในการทำความผิดนะครับรวมทั้งนโยบายของท่านพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์นะครับและท่านพลตำรวจตรีธรรมนัสนุชนาถนะครับที่ต้องการให้ทางสตมเราเนี่ยทำงานเชิงรุกนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าทางสตมเราเนี่ยมีการจับกับผู้ต้องหาชาวจีนเนี่ยนะครับไปเยอะมากนะครับและในเคสเนี้ยก็มีการจับกุมผู้ต้องหาไต้หวันนะครับก็เกิดจากการที่สตมเราเนี่ยทำงานเชิงรุกกับทางไต้หวันนะครับในเคสเนี้ยเป็นผู้ต้องหารายสำคัญนะครับซึ่งทางเมื่อทางสตมเรานะครับได้ประสานข้อมูลกับทางไต้หวันแล้วนะครับซึ่งทางท่านผู้บังคับการนะครับพลตำรวจตรีธนิตนะครับไทยวัชรมาศนะครับจึงได้สั่งการให้ทางกองบังคับการสี่นะครับโดยพันตำรวจเอกรัตพงษ์แก้วยอดนะครับให้รีบทำการสืบสวนนะครับจับกุมผู้ต้องหานะครับรายนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการสืบสวนนะครับเราทราบว่ามิสเตอร์หวงเนี่ยครับเออทำการไปหลบซ่อนนะครับอยู่ที่ คอนโดหรูย่านประตูน้ำนะครับผมขออนุญาตนำเรียนกับเขาว่าด้วยความที่มิสเตอร์หวงเนี่ยครับ เขาเป็นผู้ต้องหารายสำคัญนะเขาพยายามที่จะปกปิดนะครับปกปิดเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเขาเป็นคนไต้หวันครับแต่ว่าที่เขาเข้ามาไทยเนี่ยเขาใช้พาสปอร์ต วานูอาตูเข้ามานะครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีของเขาในการที่จะพยายามปกปิดข้อมูลของตัวเองนะครับว่า เขานะครับเป็นบุคคลไต้หวันที่ถูกไต้หวันออกหมายจับนะครับเมื่อเราสืบทราบนะครับว่าเขาใช้พาสปอร์ตวานูอาตูเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ทราบที่พักของเขานะครับเราจะได้นำเรียนกับทางท่านผู้กำกับกองบังคับการสี่นะครับและทางท่านผู้บังคับการนะครับว่าเราเจอตัวเขาแล้วนะครับและทางท่านผู้การก็ได้เพิกถอนนะครับการอยู่ในญาติการอนุญาตให้อยู่ในจับไทยเป็นการชั่วคราวทางการนะครับหลังจากที่เราเจอตัวเขาแล้วเนี่ยเราก็ได้จับกุมเขานะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยให้มิสเตอร์หวงเนี่ยพาเข้าไปค้นที่ห้องพักนะครับซึ่งหลังจากที่เราไปค้นห้องพักเนี่ยจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ยนะครับก็จะพบเงินสดนะครับเป็นเงินไทยจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็เงินสกุลจีนอีกบางส่วนนะครับโทรศัพท์มือถือจำนวนห้าเครื่องนะครับบัตรเครดิตแล้วก็บัตรบัตรประชาชนของคนประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งเราก็เลยถามเขาว่าทำไมเขาถึงมีบัตรอันนี้นะครับเขาก็ให้การยอมรับว่า หลังจากที่เขารู้ว่าเขาเนี่ยนะครับว่าการทำผิดเขาเนี่ยเป็นที่ทราบแล้วนะครับเขานะครับได้ใช้ สัญชาติสิงคโปร์ของเขานะครับ ใช้ใช้หนังสือเดินทางสิงคโปร์ได้ได้หนีเข้ามาที่สิงคโปร์ก่อนนะครับหลังจากที่หนีมาที่สิงคโปร์เสร็จแล้วนะครับจึงได้ใช้พาสปอร์ตตูเข้ามาไทยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามหลบหนีมาตลอดนะครับซึ่งการทำของปีเตอร์หวงเนี่ยก็คือปีเตอร์หวงเนี่ยเป็นหัวหน้านะครับมีพนักงานทั้งหมดมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดยี่สิบแปดคนนะครับเขานะครับอาศัยในช่วง เกิดมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับได้ทำการเปิดบริษัทชื่อคังโหยจื้อย่อนะครับซึ่งบริษัทนี้ก็คือบริษัทเกี่ยวกับการผลิตเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับยาต่างๆนะครับซึ่งในช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยบริษัทเนี้ยมันก็เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยประชาชนทุกคนก็ต้องการยาต้องการวัตถุดิบต่างๆนะครับเมื่อเขาเปิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็มีผู้ร่วมประกอบการของเขาที่อยู่ต่างประเทศก็คือหมายถึงอยู่ ที่ไม่ได้อยู่ในไต้หวันครับให้ทำการนะครับ เข้าซื้อหุ้นของบริษัทของเขาในตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อเมื่อบริษัทที่อยู่ในประเทศเข้าซื้อหุ้นของบริษัทของเขาเนี่ยมันเลยทำให้หุ้นของเขามันถูกปั่น สูงขึ้นไปเกินจริง นะครับพอสูงไปเกินจริงปุ๊บก็มีประชาชนมากกว่า หนึ่งหมื่น รายที่เป็นผู้เสียหายนะครับเข้าไปซื้อหุ้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็ปิดบริษัทแล้วก็โยกเงินนะครับออกนอกประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางไต้หวันเนี่ยกับทางเราได้มีการประสานความร่วมมือกันนะครับซึ่งทางไต้หวันเนี่ยได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดยี่สิบเก้ารายตอนนี้มีการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรายซึ่งรายที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็คือคนนี้นะครับที่เราทำการจับกุมไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยทราบว่าเป็นบุคคลที่มีสัญชาติอินโดนีเซียนะครับซึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับก็ก็เบื้องต้นนะครับก็เป็นคดีที่มีความน่าสนใจแล้วก็หลังจากที่เราจับกุมแล้วนะครับเราได้มีการติดต่อกับทางเจ้าที่ไต้หวันนะครับเพื่อทำการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมในคดีนี้นะครับเกี่ยวกับหลักฐานต่างๆแล้วก็หาตัวผู้ต้องหาเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ你可以取消签证， <coughs> 就是你瓦努多的签证。
那我现在是不是离驱逐出境？
什么？
我现在是不是要离开泰国？
对。
那我就离开泰国了。
嗯，就离开。可是这，
那我要，那我要拿东西咯。
对呀，所以你要跟着我一起去。
我现在去拿东西咯。
对呀，跟我一起去，带我去。
那我现在是去拿了以后，我是不是驱逐出境？我到哪个地国家去都可以。
随便，
啊？
随便，
啊？
随便。你要回去瓦努多还是回去台湾，我不管，只是你不可以在泰国。
啊！我不，我没，我没办法到台湾去的，我因为我没有台湾护照。
你没有台湾的护照，我知道。然后在我们的出入境，你以前也用过台湾护照。
我已经，我已经取消台湾，台湾居民了。
我现在已经不是台湾居民了。
我知道啊，这也是你，
嗯
对吧？
嗯。
嗯，这也是你。
ยังมีการใช้พาส ประเทศ กลุ่มประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะครับเช่นวานูอาตูเหมือนกับที่ทางชุดจับกุมเขาได้อธิบายไปนะครับยังมีประเทศสิงคโปร์นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการ ทำเป็นรูปแบบกระบวนการแล้วก็ยังมีกลุ่มบริษัทต่างประเทศที่มีการเข้ามาซื้อหุ้นทำให้หุ้นเนี่ยมูลค่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นสูงเกินกว่าความเป็นจริงนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องของกลุ่มแก๊งอาชญากรรมที่มันไม่ได้เกิดเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับมันเกิดกันใน ทั้งโลกแล้วก็มีการดำเนินการในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปสุดท้ายเนี่ย เราก็คงจะต้องอาศัยความประสานงานและความร่วมมือกันในการทำงานในลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้การดำเนินการประสบความสำเร็จไปได้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ ถ้าในส่วนอื่นเนี่ยเราก็คงจะไปขยายผลในเรื่องของเงินนะครับที่อาจจะออกไปสู่ประเทศที่สามเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ไต้หวันเขาดำเนินการในการขยายในส่วนนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศไทยเราก็ส่งข้อมูลให้เขารวมถึงความเชื่อมโยงต่างๆในเรื่องของการที่ติดต่อสิงคโปร์เนี่ยก็มีการทำงานกันต่อก็คิดว่ามันก็จะทำให้กลุ่มแก๊งพวกนี้ถูกจับกุมแล้วก็มีการดำเนินคดีได้มากขึ้นครับก็ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะครับในส่วนต่อไปก็ขออนุญาต เชิญทางคุณเบกกี้นะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าแผนกประสานงานอาชญากรรมในประเทศไทยนะครับที่มาจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไต้หวันนะครับเป็นตัวแทนที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ทำคดีนี้ขออนุญาตคุณเบกกี้ได้ มีอะไรพูดคุยกับสื่อมวลชนครับขออนุญาต
总局长，呃，帕蓬皮帕警中将，还有副总局长，还有侦查局局长，还有各位记者朋友，大家好。
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ขอเอ่อสวัสดีพลตำรวจโทภาคภูมิพิทักษ์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็ท่านผู้บังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เอ่อสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
呃，泰国警方跟台湾的警方一直以来都有很好的合作的关系。
ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะทางเอ่อตำรวจไทยกับตำรวจไต้หวันเนี่ยมีความสัมพันธ์มีความร่วมมือที่ดีมาโดยตลอดค่ะ
那今天非常感谢移民总局帮我们缉获这一名通缉犯。
แล้วก็ขอขอบคุณทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะที่ได้ให้การจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญของไต้หวันค่ะ
这名黄姓通缉犯在台湾涉及的案件，因为牵扯到非常的多人数以及非常高的金额，所以对台湾来说是一个非常重大的案件。
แล้วก็เนื่องจากในหวางเนี่ยค่ะเป็นผู้ต้องหารายสำคัญของไต้หวันซึ่งยอดมูลค่าความเสียหายแล้วก็ เอ่อผู้เสียหายที่เกิดขึ้นทางโน้นมีจำนวนมากก็เลยถือเป็นคดีที่สำคัญมากของไต้หวันค่ะ
所以今天非常感谢移民总局能够帮我们逮捕他，那希望未来也能够继续跟移民总局合作。那台湾警方跟泰国警方能够持续共同打击跨国犯罪。谢谢。
แล้วก็เนื่องจากทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะได้ให้การช่วยเหลือจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญในคดีนี้แล้วก็ถือว่า เป็นคดีที่สำคัญกับทางไต้หวันมากๆก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปค่ะทั้งทางไทยและทางไต้หวันจะได้มีโอกาสร่วมมือกันในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมีอะไรจะสอบถามทางไต้หวันไหมครับเชิญครับ มีไหมครับ ไม่มี ไม่มี
นั้นชัดเจนดีใช่ไหมครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่อธิบายแล้วชัดเจนดีก็ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับโดยท่านผู้บัญชาการก็จริงๆได้สั่งการมาอีกหลายๆกรณีก็จะมีการแถลงให้กับสื่อมวลชนทราบเป็นระยะระยะระยะนะครับสำหรับคดีสำคัญเนี่ยก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องก็เรื่องของโครงการต่างๆที่มีการในการป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆเนี่ยเรามีการดำเนินการกันอยู่ในหลายๆมิตินะครับที่ท่านผู้บัญชาการสั่งการมาก็ เดี๋ยวถ้าดำเนินการเรียบร้อยอย่างไรก็จะมาเล่าให้กับพี่น้องสื่อมวลชนฟังนะครับว่าในความพยายามของเรานั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันมันมันสามารถที่จะตรวจสอบและป้องกันได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับแต่เราจะบอกว่าไม่เกิดไม่ได้อาชญากรรมมีอยู่ทั่วโลกนะครับมีอยู่ทุกที่ที่ไหนเกิดเราสามารถที่จะดำเนินการสืบสวนจับกุมได้ที่ไหน ยังไม่เกิดเราสามารถที่จะตั้งโครงในการป้องกันไม่ให้เกิดได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านหรือเป็นผู้เสียหายก็ดีนะครับก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะ ให้นโยบายลงไปแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินการได้ตามที่เป็นที่น่าพอใจนะครับที่ที่ในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเราดำเนินการในส่วนนี้ไปนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้ครับสื่อมวลชนครับ ท่านผู้การมีอะไรเพิ่มเติมครับขออนุญาตเชิญท่านผู้การอธิบายเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรคุยกับสื่อมวลชนไหมครับ